วิวจากโรงแรมจ้า ตอนเช้าวิวสวยมาก ดูสิ เอ้ย ข้างบนยังมีเนี่ย มีมงมีหมอก สงสัยวันนี้ฝนตก อันนี้วิวรอบๆโรงแรมนะคะ สวยไหม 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 โอ้โห What a view นู่น ตรงนั้นเป็นโรงแรมที่เราพักอยู่นะจ๊ะ อากาศดีดี สวย สวยจริงๆ แสงวูบขังเด้อจ้า ชอบยังชอบบนเขานู่น มีมงมีหมอกเนี่ย